สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีกันนะครับ ในจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยก็มีที่เที่ยวอยู่หลายจุดนะฮะซึ่งจุดที่เราจะไปกันในทริปนี้เนี่ยจะมีที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ และสถานที่แรกที่เราจะมากันในวันนี้ก็คือถ้ำเขาวงนะฮะถ้ำแห่งนี้เนี่ยเป็นถ้ำที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายปฏิบัตินะครับ ท่านได้มาเริ่มสร้างวัดนี้ไว้ เริ่มต้นจากหลวงพ่อสนองกตปุญโญ เจ้าวัดวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรี ได้พาคณะพระภิกษุและศิษยานุศิษย์เดินธุดงค์ผ่านมาพบเห็นสถานที่แห่งนี้ ด้วยความที่มีภูมิประเทศล้อมรอบด้วยภูเขา ด้านบนก็มีถ้ำอยู่หลายแห่ง ในหน้าฝนเนี่ยก็จะมีน้ำตกไหลให้ความร่มเย็นชื่นใจ เป็นที่สัปปายะต่อการเจริญภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ท่านกับคณะเนี่ยจึงได้พักอยู่ที่เนี่ย สองถึงสาม วัน หลังจากนั้นท่านกับคณะก็ได้เดินทางต่อไป ต่อมาในภายหลังหลวงพ่อบุญส่งปิยธรรมโม ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสนองกตปุญโญ ได้พาหมู่คณะพระภิกษุเดินทางผ่านมาทางนี้อีกหลายหน จนเมื่อพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงพ่อบุญส่งปิยธรรมโมจึงได้ขออนุญาตหลวงพ่อสนอง เพื่อพัฒนาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ในแต่ละช่วงนี้นะครับก็จะเป็นป่านะครับ แล้วก็มีน้ำตกเนี่ยไหลตลอดข้างทางเลยนะครับ นี่จะเห็นว่ามีน้ำไหลตลอดเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนจะได้ยินเสียงน้ำเนี่ยโอ้โห ฟินมาก ทางเดินก็เดินไม่ลำบากนะครับ สามารถเดินไต่เขาขึ้นไปได้เรื่อยๆนะฮะ บรรยากาศนี่ก็สวยงามนะครับ เราก็ชื่นชมธรรมชาติไปตามรายทางนะครับ ก็ไม่เหนื่อยเลย ร่มรื่นมากๆ แล้วตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึงชั้นน้ำตกที่เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ จุดนี้นะครับจะอยู่ใกล้ถ้ำมากที่สุดละ เป็นน้ำตกชั้นเล็กๆนะครับ แต่ก็สวยงามทีเดียว พอเราเดินไปได้สักพักนะครับ ก็เจอกับเพื่อนร่วมทางอีกคนนึงนะครับ ซึ่งพี่แกเนี่ยก็มาคนเดียวเหมือนกัน เราก็เลยมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยกัน
เมื่อก่อนมันโล่งกว่านี้ พอถึงตะกี้นี้ผมเลยไม่แน่ใจว่า
อืม
ไปคนเดียวดีไหม
เคยมานานแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมคนอุทัยนี่แหละครับ
อ๋อครับ
ครับเดิมทีเป็นเป็นที่ที่พระเข้ามาปฏิบัติ แต่พอสร้างวัดที่อยู่ตรงด้านหน้าครับก็
ครับ
ก็เลยกลายเป็น
ที่ท่องเที่ยว
เดิมทีคือเนี่ยฮะ
อ๋อโอ้สวยครับ
จำได้ว่ามันเป็นที่ที่เขาเรียกอะไรนะสันปายะมากๆอ่ะ
ครับ
แล้วน้อยคนจะมาถึงนะฮะ น้อยคนจะมาถึงที่นี่ครับ
โอ้แต่ถ้ำตรงนี้ก็เหมาะกับปฏิบัติเนาะ
ใช่ครับ ตอนที่ผมมาจะมีกฎตั้งอยู่ประมาณหนึ่งสองสาม
อืม
แต่นี่ก็
อันนี้จะเป็นพระประธานนะครับ
มีร่องรอยปัดขวางฮะ ผมว่าท่าน
น่าจะมีคนมาดูแลอยู่เนาะ
ใช่ครับมัน เนี่ยน้อยน้อย
โอ้น้ำตรงนี้ใสแงวเลย
น้อยคนไม่มีลำธารผ่าน
น้ำหยดลงมาจากถ้ำนะครับใสมาก
ไม่มีลำธารผ่านตลอด
อืมตรงนี้ยิ่งสวย น่าจะสุดแล้วใช่ไหมครับ หรือเดินไปได้อีก
ไม่ได้
เหมือนเดินได้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
แต่ก็
ดีไม่ดีอาจจะไปแบบจบที่วัดเนาะ
ผมไม่แน่ใจว่า ไปได้รอบเลยหรือเปล่าผม
ตรงนี้เหมือนจะเป็น
ใช่ครับเนี่ยเหมือนร่องรอยท่านมา
มันคือ
ท่านมานั่งสมาธิ
โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน แอ่งน้ำตกนะครับ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการปีนป่ายไต่เขาเนี่ยนะครับ เราก็จะไปหาอะไรรองท้องกันที่ตลาดชาวไฮ่นะครับ ตลาดชาวไฮ่แห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ในตัวอำเภอบ้านไร่เลยนะครับ ขอบอกว่าที่นี่ของกินเยอะมากๆ ตลาดชาวไฮ่แห่งนี้นะครับ จะเป็นตลาดวิถีชุมชนที่ชิคและน่ารักมากๆ มีของกินแบบท้องถิ่นมาวางขายเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักสดๆนะครับ ขนมโบราณพื้นบ้านที่หากินยากๆเนี่ยที่อื่นไม่มีแต่ที่นี่มีหลายอย่างเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีผ้าทอนะครับ เครื่องจักสาน เสื้อผ้างานคราฟต์นะครับ งานฝีมือต่างๆ รวมทั้งผ้ามัดย้อมเนี่ยก็มีเยอะมาก นอกจากนั้นนะครับที่นี่ก็ยังมีดนตรีสดนะครับ ขับกล่อมกันทั้งวันเลย ซึ่งตอนที่ผมไปถึงเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างเช้ามากๆเลย ผู้คนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าบรรยากาศเนี่ยชิลๆสบายๆดี เวลาไปซื้ออะไรเนี่ยก็ไม่ต้องรอคิวนานนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงสายหน่อยนะครับ หรือว่าช่วงเที่ยงๆเนี่ยคนจะเยอะมากๆ เวลาจะซื้อของบางร้านเนี่ยอาจจะต้องรอคิวนานเลย อย่างร้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านที่ขายเกี๊ยวผักกูดนะครับ ซึ่งอร่อยมากๆนะครับ ก็จะมีผักกูดอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จะกรอบนอกนุ่มใน ถ้าใครมีโอกาสได้ไปนะครับ อยากให้ลองอร่อยจริงๆ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นพืชผักนะครับ เป็นผักพืชผลทางการเกษตรที่ชาวบ้านปลูกเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดนะครับ กล้วยน้ำว้า ทุกอย่างเนี่ยปลอดสารเคมีนะครับ สบายใจได้ ส่วนร้านนี้นะครับก็จะเป็นสมุนไพรนะครับของแห้ง แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นห่อหมกนะครับ หน่อไม้แล้วก็ข้าวหมากนะครับ ซึ่งเป็นของพื้นบ้านนะฮะหากินยากมากๆเลยข้าวหมากเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำสมุนไพรนะครับนี่ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็น กลอยนะครับ กลอยนึ่งนะครับ แล้วก็กลอยทอดนะครับ กลอยนี่ก็จะเป็นมันชนิดหนึ่งที่อยู่ใต้ดินนะครับ ซึ่งชาวบ้านจะไปหามาจากป่านะฮะ และอันนี้ก็จะเป็นขนมรังผึ้งนะครับ ซึ่งอร่อยมากๆ หลังจากที่เราอิ่มท้องกันแล้วนะครับ เราก็ไปชมความงดงามและอลังการของต้นไม้ยักษ์อายุกว่า สี่ร้อย ปี ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตลาดชาวไฮ่นะฮะ ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นเชียงหรือว่าต้นผึ้งนะครับ มีขนาด สี่สิบ คูณโอบ วัดรอบคนต้นยาว เก้าสิบเจ็ด เมตร เจริญเติบโตอยู่ในที่ดินของลุงเฮียง ชาวป่าที่หลงรักต้นไม้ใหญ่ ที่ตั้งใจรักษาให้เป็นสมบัติของลูกหลาน และที่สำคัญนะครับ ลุงเฮียงเนี่ยแกยังน่ารักมากๆเลย เพราะว่าแกเปิดพื้นที่แห่งนี้นะครับ ให้ร้านค้าเนี่ยได้มาออกร้านกัน แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวโดยแกไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับเพื่อไปยังฝายกั้นน้ำปางสวรรค์นะครับฝายกั้นน้ำแห่งนี้เนี่ยตอนนี้เป็น unseen แห่งใหม่ของอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งโชคดีมากนะครับตอนที่ผมไปเนี่ยไม่มีคนเล่นเลยนะครับทั้งฝายนี้ก็เลยเป็นของผมโดยสิ้นเชิงเลยฟินมากๆซึ่งการเล่นน้ำเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆมันเหมือนเราได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กไม่ต้องคิดอะไรมากได้วางภาระทุกอย่างไว้และมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆ หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับเพื่อไปยังหุบป่าตาดซึ่งอยู่ห่างกันประมาณสี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเราไปไม่ทันนะฮะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยปิดตอนสี่โมงครึ่งนะครับ ซึ่งถ้าใครจะไปหุบป่าตาดเนี่ยนะครับอยากให้เช็คเวลากันให้ดีๆนะฮะจะได้ไม่ผิดหวังเหมือนผมผมพลาดตรงที่ไม่ได้ดูว่าเขามีเวลาปิดตอนสี่โมงครึ่งดันมโนไปเองว่าเขาน่าจะปิดประมาณหกโมงเย็น แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าใกล้ๆกันเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอลานสักที่นี่ก็คือสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกเขาปลานะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีภาพเขียนสีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ด้วยนะครับอายุหลายพันปีเลยแต่วันนี้เราไม่มีเวลาเยอะนะครับเราก็เลย ผ่านไปก่อนนะฮะเพื่อไปยังจุดที่เป็นบ้านชายเขานะครับจุดนี้นะจะมีร้านกาแฟนะครับมีคาเฟ่มีแคมปิ้งมากมายหลายที่เลยนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาพักแล้วก็แวะถ่ายรูปกันนะครับสองข้างทางก็จะเป็นภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนสวยงามมากๆนะครับจนได้รับฉายานะครับว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนั่นเอง ก็จบลงไปด้วยดีนะครับสำหรับทริปนี้นะฮะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเราขอบคุณมากครับบ๊ายบาย